ครับ วันนี้มา อัปเดตม้าดำหน่อยครับ เงียบๆหายไปนาน ก็ไล่ระบบไปเยอะแล้วครับ ชุดคานเสริมเรียบร้อยหมดแล้วครับ ไล่ชุดสายลม ไล่แป๊บ เก็บสายเข้าคัสซีเรียบร้อยหมดแล้วครับ ชุดลมใช้ได้ ครบเต็มระบบนะครับ เป็นถังของ ฟูโซ่ครับ เอาถังฟูโซ่มาใส่ ไล่เก็บเรียบร้อยหมดแล้ว ชุดลมนี่ใช้ได้หมดแล้ว ไล่ใช้ได้หมดแล้วครับ นี่ชุดคาน แล้วก็ วันนี้ไล่ระบบไฮดรอลิก จบไปแล้วครับ ส่วนหนึ่งเป็นนี้เป็นพวกชุดปั๊มใส่เพลาปั่นเรียบร้อยแล้วครับ มันต้อง ใช้เวลาในการสร้างหลายๆอย่างนะครับ มันใช้เวลา มันก็เลยนานนะครับ ก็มาดูๆกันครับวันนี้ นี่ก็แท่นกระบอกก็วางเรียบร้อยแล้ว แท่นกระบอก สายน้ำมัน สายแรงดันเดินเข้าเรียบร้อยแล้วครับ อืม นี่ครับ ก็ลองไล่ๆดูกันครับ ชุด control ถังใส่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ลูกหมาก ถอดลูกหมากไปอัดครับ ลูกหมากมันแตก ถอดลูกหมากไปอัด ทุกตัวครับ อัดใหม่หมดเลย ใกล้แล้วครับ ก็เดี๋ยวจะวางคัสซีเทียมแล้ว เดี๋ยวจะไล่วางคัสซีเทียม แล้วก็ทำชุดรางก็ ก็เสร็จแล้วครับ นี่ถัง control เรียบร้อยแล้วครับ เดินระบบเรียบร้อยแล้ว กอง กองกลับ แล้วก็กองไปอยู่นี่อีกลูกหนึ่งครับ อันนี้ชุดกองไป ผมใส่สองลูกนะครับ ใส่ทั้งไปทั้งกลับนะครับ นี่ครับ บางคนใส่ลูกเดียวก็ไม่ผิดครับ แต่ใส่สองลูกมันก็จะ ดีกว่า แต่มันจะสิ้นเปลือง ก็ นี่ครับ ดูครับ มันช้านะครับ เพราะงานมันละเอียดเนี่ย ดูอย่างเจาะรูผมไม่ได้ใช้แก๊สเจาะแล้วเนี่ย นะครับ คัสซีมันหนานะ เป็นนิ้วนะ ไม่ได้ใช้แก๊สเจาะนะครับ เนี่ย อย่างพวกเนี่ยเหล็กหนาๆเนี่ย เนี่ยครับ ไม่ได้ใช้แก๊สเจาะนะครับ ผมมีวิธีเจาะของผมนะครับ เนี่ย พวกเนี่ยผมดูเนี่ย มันก็เลยนานนะครับ เสียเวลาหน่อยนิดนึง ต้องมาไล่เจาะ แต่มันจะสวยกว่าครับ สวยกว่าใช้แก๊สเจาะ ตอนนี้เดินท่อออกมาเรียบร้อยแล้ว ไปเข้าปั๊ม ก็ เร็วๆนี้ก็คงจะ ได้ขึ้นชุดรางแล้วครับ เพราะเหล็กก็ กองวางกองอยู่นู่นแล้วครับ เหล็กเตรียมไว้แล้ว ทุก ทุกอย่างเตรียมไว้หมดแล้วครับ ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็เตรียมช่วงนี้จะไล่ระบบไฮดรอลิกก่อนนี่แป๊บ แป๊บผมซื้อมาแล้ว อันนี้มัน ผม ผมไม่ได้ใช้แป๊บน้ำนะ ผมใช้เป็น แป๊บไฮดรอลิกโดยตรงนะครับ เป็นแป๊บไฮดรอลิกเลยนะครับ ไม่ใช่แป๊บน้ำนะ ก็มีพวก ข้อต่ออีก เดี๋ยวผมให้ดูข้อต่อมันอ่ะ เนี่ยครับ เป็นชุด ที่ผมใช้นะครับ เนี่ยเป็นตัวจับแป๊บ อย่างเงี้ยครับ มองเห็นไหมไม่เห็นนะแกะเนาะ แกะให้ดู เนี่ยครับ พวกข้อต่อก็เป็นของไฮดรอลิกโดยตรงนะครับ แคมรัดแป๊บ อย่างเงี้ย คือที่มันนานเพราะรายละเอียดมันเยอะนะครับ เนี่ย ดูนี่แหละ ผมซื้อมาทิ้งอย่างเงี้ยเลยเนี่ย ไม่ใช่ถูกๆนะ ไอ้พวกนี้ของมีราคานะครับ ของแพงนะครับ ไม่ถูกนะเนี่ย แต่มัน มันใช้แล้วมันจบกว่าครับ มันเก็บงานได้เรียบร้อยกว่า ก็ประมาณนี้แหละครับ เร่งเต็มที่นะครับ เร่งเต็มที่งานน่ะ เข้ามาทุกวันนะครับ แต่รถแต่มันยังไม่พร้อมวิ่ง ก็ต้องให้ รถพักพวก ให้รถ อ่า พี่รถอะไรวิ่งไปก่อนนะครับ ตัวถาดมันก็ทำเสร็จแล้วครับ ผมดัดไว้เรียบร้อยแล้วตัวถาดเนี่ย นี่ ตัวถาดเนี่ยคือดัดเรียบร้อย ปิดข้างเรียบร้อยหมดแล้วครับ ถาดตรงหมดแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่ ยกใส่นะครับ ก็คือทำชุดรางเสร็จก็เอาถาดใส่ก็จะพร้อมวิ่งงานนะครับ เนี่ยก็ทำไม่หมดแล้วครับ แต่เราก็อยากให้มัน เนียนหน่อยนิดนึง ก็เลยช้าหน่อยครับ ยอม ไหนๆก็รื้อแล้ว ยอมเสียเวลาหน่อยดีกว่าครับ พอทำเสร็จก็จะ ไล่ทำใหม่ครับ สำหรับคนที่ชอบงาน แบบ รีโนเวทใหม่แบบนี้มันก็ต้องทำใจเรื่องระยะเวลาในการทำนะครับ เรื่องเวลา เนี่ยครับ ขาจงขาจับสร้างใหม่หมดครับ มันก็เลยนานนะครับ สายน้ำมงสายน้ำมันก็ไล่เปลี่ยนใหม่นะครับเนี่ย นะครับสาย มันก็เลย นานนิดนึงครับ แต่เร็วๆนี้น่าจะเสร็จแล้วครับ ยังไงแล้วฝากติดตามมาด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ